สวัสดีครับก็ part 3แล้วนะฮะ กับอะไรวะ PHYSICAT ฟิสิกส์เป็นเรื่องง่ายๆนะ เฮ้ย ไม่ใช่ ฟิสิกส์เป็นเรื่องเหมียวๆนะมาดูข้อ 2 ดีกว่าครับ เพราะข้อแรกผมก็เฉลยช้าไปหน่อยแล้วก็เสียเวลามากสำหรับเรื่องเมื่อกี้สำหรับข้อแรกผมขออภัยด้วยครับ มาดูข้อ 2 ครับ ข้อ 2 นะฮะโจทย์นะฮะถ้าหลอดบรรจุก๊าซมีความสัมพันธ์ระหว่างกระแสไฟฟ้ากับความต่างศักย์ไฟฟ้าเมื่ออุณหภูมิคงตัวเป็นดังรูป ช่วงที่หลอดบรรจุก๊าซเป็นไปตามกฎของโอห์มโอ้โห เจอคำใบ้แล้ว ปึ๊บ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  มีความต้านทานเป็นกี่กิโลโอห์ม โอ้กี่กิโลโอห์มนะ <coughs> โจทย์ข้อนี้จะเป็นโจทย์วัด concept อีกข้อหนึ่งคือ ตามกฎของโอห์มคือเมื่ออุณหภูมิคงที่ กราฟมันจะเป็นเส้นตรงคือความชันคงที่ไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่มาดูกราฟข้อนี้ครับ ตอนแรกก็เริ่มด้วยโอ้โหคงที่สวยๆนะคงที่แบบเดี๋ยวไฮไลท์ดูก่อน คงที่แบบสวยๆแต่พอปุ๊บอ้าวมึงเปลี่ยนความชันได้ไงวะเอ้าเปลี่ยนสองรอบ what ตรงนี้ครับเราจะได้ว่าไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่ตามกฎของโอห์มแล้วเพราะตามกฎของโอห์มเนี่ย ความชันต้องคงที่มึงมาไง ออกไปแปลว่าเราคิดแค่ส่วนไหนครับส่วนแค่ไฮไลท์ตรงส่วนนี้พอครับ เรารู้ว่า v ส่วน i เท่ากับอะไรครับอ้างสมการเลยครับ พูดตามผมนะครับ v ส่วน i เท่ากับ ส่วน i เท่ากับเงียบพอกูคุยคนเดียวไอ้สัตว์ <laughs> ขอไปคำหยาบครับ v ส่วน i เท่ากับ r ใช่ไหมครับก็ยกเลยความชันก็คือ150ลบ0ใช่ไหมเดลต้า v ส่วนด้วยเดลต้า i ก็คือ50ลบ0นะฮะ อันนี้คือเขียนให้แบบ คือความชันเนี่ยมันต้องพิจารณา2จุดคือจุดนี้กับจุดนี้ใช่ไหมครับที่ผม mark ไว้ คือความชันมันต้องพิจารณา2จุดในเรื่องคณิตศาสตร์ก็บอกไว้แล้วเท่ากับ r ดังนั้นจริงๆไม่ต้องคิดเลขเลยก็ได้ครับก็ตอบ3นะฮะ ชึบชึบชึบ ก็เพราะว่า ถูกแล้วถูกแล้ว เกือบผิดแล้วเกือบผิดรอบแล้ว <laughs> จดกดพอแล้วก็จดนะครับเราจะไป ไหนดี เอาประมาณนี้ครับการบ้านไม่ต้องทำนะฮะเพราะว่า2ข้อนี้ก็พอเพียงพอแล้วครับงั้นให้ดูการบ้านดีกว่าครับ การบ้านเฉลี่ยตอน5แอมแปร์5โอห์มนะ5โอห์มให้ลองทำฮะกดพอแล้วลองทำดูครับทำเสร็จแล้วค่อยมาดูต่อนะฮะ โอเคนะครับกดพอเลยครับแล้วก็ทำเองเลยฮะ โอเค เมื่อทำเสร็จแล้วมาดูเรื่องสภาพต้านทานกับความต้านทานเลยครับ เมื่อกี้เราพูดถึงอะไรฮะพูดถึงตัวอะไรไปดูข้างบนกันเมื่อกี้เราพูดถึงกฎของโอห์มกับตัวต้านทานใช่ไหม อันนี้เราจะไม่พูดถึงนี่เลยครับสภาพต้านทานกับความต้านทานนะ สภาพต้านทานเนี่ยครับมันคือเป็นสมบัติเฉพาะตัวของวัตถุอีกแล้วของสารแต่ละชนิดเลยนะเป็นสมบัติ เฉพาะอะครับคือใช้ตัวย่อว่าโลใช้ตัวย่อว่าโลใช่ไหมครับตัวย่อว่าโลคล้ายๆกับความหนาแน่นฮะแต่มันไม่ใช่ความหนาแน่นนะฮะ มันคือสภาพต้านทานนะต้องแยกหน่อยครับต้องแยกเนี่ยตัวโลเนี่ยตัวโล ต่อไปพอมีสภาพต้านทานเนี่ยก็จะต้องมีค่าความต้านทานนะ จดไว้ฮะจดไว้ตัวโลโอเคครับผมลบออกนะปึ๊บ ต่อมาเราจะมาพูดถึงสมการครับเมื่อมีสภาพต้านทานใช่ไหมก็จะต้องมีค่าความต้านทานนะไอ้ค่าความต้านทานเราก็บอกแล้วมันคือ R นั่นเองครับมันใช้ตัวเดียวกับตัวต้านทานนะ ไอ้ R เนี่ยมันคือตัวต้านทานใช่ไหมครับและตัวต้านทานเนี่ยก็จะมีค่าความต้านทานแต่ ลวดโลหะหรืออย่างอื่นก็มีค่าความต้านทานได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องเป็นตัวต้านทานเก็ตไหมครับ เราอาจจะงงนิดหน่อยฮะก็คือ R เนี่ย ใช้เป็นค่าความต้านทานนะเท่ากับอะไรครับ rho L ส่วน A ถ้าถามว่าสมการนี้มาจากไหนก็ตอบได้ว่ามาจากการทดลองล้วนๆครับเป็นการแปรผันของ L กับ A และได้ค่าคงที่ออกมาคือ rho ประมาณนี้นะครับ เมื่อ rho เนี่ยครับเราบอกแล้ว rho เนี่ยคืออะไรสภาพต้านทานใช่ไหมครับ หน่วยเรายังไม่รู้สมมติเรายังไม่รู้หน่วยนะแต่ R เนี่ยไอความต้านทานเรารู้ว่าหน่วยมันคือโอห์มใช่ไหมเรารู้อยู่แล้วปุ๊บ L ก็คือความยาวหน่วยเมตร A ก็คือพื้นที่หน้าตัดของเส้นลวดนะเป็นเมตรกำลังสองนะครับดังนั้นถ้าเราอยากรู้หน่วยของโลเนี่ยแล้วก็แค่ย้ายข้าง A ไปคูณ L ไปหารหน่วยของมันจึงเป็นโอห์มคูณเมตรนะฮะก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ จริงๆนะครับมันจะมีใครไม่รู้ครับแม่ง คิดได้ไงวะ คือมันจะมีส่วนกลับของสภาพต้านทานนะสภาพต้านทานคือต้านทานไฟฟ้าต้านทานกระแสได้ดีแต่ส่วนกลับของสภาพต้านทานก็คือ ยอมให้กระแสได้ดียอมให้กระแสผ่านมาได้ดีฮะเราเรียกว่าความนำไฟฟ้าครับ หน่วยเป็นซีเมนส์กูต้องรู้ไหมเนี่ย ไอสภาพนำไฟฟ้าฮะ <laughs> ขอโทษครับสภาพนำไฟฟ้าเป็นส่วนกลับของ ความสภาพต้านทานนะอาจจะงงนิดนึงสภาพต้านทานนะครับมันก็คือตัว ให้กระแสผ่านได้ยากนะฮะแต่ส่วนกลับของมันคือไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้ซิกมาที่เป็นตัวซิกมาเขาเรียกซิกมานะมันคือสภาพนำไฟฟ้าคือให้ไฟฟ้าเข้ามาให้กระแสเข้ามาง่ายๆเลยชิวๆนะฮะ มันก็จะก่อให้เกิดความนำไฟฟ้าซึ่งมีหน่วยเป็นซีเมนส์ซึ่งเราจะไม่พูดนะครับ มันยังไงอะคือมันลกสมองอะไอ้เชี่ยมึงมาทำไมก็จดไปครับหน่วยอันนี้คือสมการนะจดไปครับจดไป โอเค ขอกินครับ อันนี้ขอข้ามนะเพราะว่าไม่เพราะออกสอบไปแล้วอันนี้ก็เอาข้ามนะข้าม ทบทวนความรู้หน่อยครับ เราเริ่มจากกระแสใช่ไหมกระแสไฟฟ้านิยามคือปริมาณประจุที่เคลื่อนที่ผ่านพื้นที่ตัดขวาง ในหน่วยเวลาก็คือ I เท่ากับ Q ส่วน T นะ สมมุติถ้าบอกว่า50กับ -10 ปริมาณประจุคือ60นะครับ ปริมาณประจุก็เป็น60 Q เท่ากับ60นะครับ ไม่ใช่ลบ40เอ้ยไม่ใช่40 Q เท่า60คูลอมนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเอาออกก่อนนะฮะ เพราะว่ามันจะเลื่อนได้ฮะเอ้ยไม่เอาดีกว่า พอเรารู้แล้ว I อ่ะ ต่อมาก็ถึงกฎของโอห์ม เอ้ย กฎของโอห์มแล้วกัน V เท่ากับ IR ใช่ไหมครับ V เท่ากับ IR กฎของโอห์มบอกว่าเมื่ออุณหภูมิคงที่เนี่ย มันจะได้อะไรนะ กระแสที่ผ่านตัวนำเนี่ยจะแปรผันตรงกับความต่างศักย์นะฮะ ซึ่งเป็นกราฟเส้นตรงนะฮะ พอได้สมการนี้มาเนี่ย เรารู้ว่า I มันคืออะไรครับ Q ส่วน T ใช่ไหมเราก็โยงไปหา I ฮะ I ปุ๊บ I เท่ากับ Q ส่วน T เอ้ย มันเกี่ยวไหมเนี่ยพวกเนี้ย ไม่เกี่ยว ออกไป I ก็คือ Q ส่วน T แล้วเรารู้ R คืออะไรครับ R ใช้คนละสีดีกว่าครับ ใช้สีเดียวกันแม่งงงแน่เลย เดี๋ยวเป็นสีแดง R คือโลนะโล L ส่วน A โลไม่ใช่ความหนาแน่นนะครับ ขอย้ำรอบที่4,004 ล้านนะโลก็คือสภาพนะครับ สภาพต้านทานไฟฟ้านะ หน่วยเป็นช่างแม่งหน่วยไม่ต้องจำเป็น ก็จดไว้นะครับ นี่คือความเชื่อมโยงระหว่างสมการฟิสิกส์นะ V ก็คือความต่างศักย์ที่คร่อมระหว่าง ลวดตัวนำหรือว่าตัวต้านทานที่เราอยากรู้นะ I ก็คือ Q ส่วน T เนาะ R ก็คือ rho L ส่วน A โอเค สมการนี้จบ กดพอแล้วจดได้ฮะ ไปต่อเลย <coughs> ต่อมาเป็นเรื่องที่สำคัญในบทไฟฟ้ากระแสตรงเกี่ยวกับวงจรนะ คือ การต่อตัวต้านทานนะ เรารู้ว่าตัวต้านทานเนี่ยเอาไว้กันกระแสใช่ไหมดังนั้นในวงจรเนี่ยตัวต้านทานจึงมีความสำคัญมากนะฮะ เพื่อที่จะให้ วงจรเนี่ย ไม่พัง ต้องมีตัวต้านทานมาเสมอนะ โอเคนะครับ ตัวต้านทานเนี่ยก็จะต่อได้หลายสองแบบนะ ไม่ได้หลายแบบสองแบบ มีการต่อสองแบบคือต่อแบบอนุกรมกับแบบขนานนั่นเองฮะ โอเคครับ แบบอนุกรมเราก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่า I เท่า V แบ่ง นะ ส่วนแบบขนานคือ V เท่ากัน ก็คือความต่างศักย์ที่คร่อมจุดนี้ ความต่างศักย์กับจุดนี้เท่ากันครับ นั่นเองครับ ประมาณนี้ I เท่าก็คือกระแสไม่แยกไหลครับ I เท่ากันนี่ครับ กระแสมันจะเป็นงี้ ทีนี้คือทิศกระแสฮะ กระแสมันไม่แยกไหลครับ กระแสที่ผ่านแต่ตัวมันเลยเท่ากันครับ ส่วนเนี้ยพอกระแสมามันแยกไหลสองทาง มันก็เลยโดนแบ่ง I เลยมันโดนแบ่งฮะ ส่วน V เนี่ย V ของอนุกรมเนี่ยมันจะโดนแบ่งไปครับ โดนไอ้พวกสารตัวเนี้ยโดนแบ่งไปทีละตัว นะ โดนแบ่งไป เอาไปกิน <laughs> เอาไม่ใช่ครับ เอาไปใช้พลังงานครับ เอาไปทำความสว่างนะฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ นะฮะ ปึ๊บ ซึ่งการหาความต้านทานรวมแบบอนุกรมเนี่ยเรารู้ใช่ไหมคืออะไรครับ R รวมนะ เท่ากับอะไรครับ R 1บวกด้วย R 2โอ้ยเสียงอะไรอะ <laughs> เสียงตัวเชียร์ไม่รู้ครับ R 3นะฮะส่วนขนานก็คือ1ส่วนนะฮะ1ส่วน R 1เท่ากับ1ส่วนเอ้ย1ส่วน T 1ส่วน R รวมเท่ากับ1ส่วน R 1บวก1ส่วน R 2นั่นเองครับ อันนี้คือหาค่าความต้านทานรวมนะก็คือยุบตัวต้านทานให้เหลือตัวเดียวนั่นเองครับ ประมาณนี้ จดได้ครับจดได้จดเลยครับ อันนี้คืออนุกรมนะฮะอันด้านซ้ายอนุกรมด้านขวาขนานนะก็จะจบ part แล้วก็ เท่านี้ครับก็ขอให้ ก็เราจะไปเราจะถึงโจทย์การต่ออนุกรมขนานนิดหน่อยฮะแล้วเราจะไปถึงวงจรสักทีนะก็ ลาก่อยครับลาก่อย